ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการคนครองธรรมค่ะ
Manis wajahmu kulihat di sana, apa rahasia yang tersirat? Tapi sahihnya dapat kulihat mesra wajahmu dengan senyuman, senyuman, senyuman. Senyum tanda mesra, senyum tanda sayang, senyumlah sedekah yang paling mudah. Senyum di waktu susah, tanda ketabahan, senyuman itu tanda keimanan. Senyumlah, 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 senyumlah. Hati yang gundah terasa senang bila melihat senyum, hati kan tenang. Tapi senyumlah seikhlas hati, senyuman dari hati jatuh.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และก็ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังทั่วโลกได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต รายการคนครองธรรมเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม ซึ่งก็มีผมสุอินสุบเดนรับหน้าที่มานั่งพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันตรงนี้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็พบกันในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม นะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบหก นะครับ รายการคนครองธรรมก็ทักทายไปยังท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสัญญาณ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็สัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็ขอทักทายไปยังพี่น้องนะในสามจังหวัดภาคใต้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นอยู่ในเรียกว่าอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะสำหรับรายการคนครองธรรมนะที่เรามา สร้างสัมสร้างสรรค์สัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ เคารพครับ ก็ สำหรับรายการคนครองธรรมนะเรียนย้ำกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่เรามาร่วมสร้างสรรค์ใน ความหลากหลายนะทางด้าน สังคมพหุวัฒนธรรมนะซึ่งก็เน้นย้ำกับท่านผู้ฟังกัน นะตรงนี้อยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมนะเรื่องราวที่เรานำมาแลกเปลี่ยนนะมาพูดคุยเรื่องราวที่สร้างสรรค์ต่อสังคม นะครับ เป็นรายการที่ดูเหมือนว่าจะเน้นไปในเรื่องของศาสนาแต่ว่าก็จะเป็นศาสนา ในด้านของเชิงวิธีการดำเนินชีวิตนะครับในหลักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ได้นำเอาหลัก การปฏิบัติศาสนกิจนะฮะแต่เฉพาะกลุ่มนะแต่อย่างใดแต่ว่าก็เป็น เรื่องราวที่นำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะไม่ว่าท่านผู้ฟัง จะนับถือศาสนาใดนะครับจะมีความเชื่อ อะไรยังไงนะแต่ว่าเมื่อฟังรายการของเราแล้วเนี่ยครับก็ท่านผู้ฟังก็จะเข้าใจได้ทันทีว่า อ๋อนี่มันเป็นวิธีการดำเนินชีวิตนะมันเป็นฮายะตุนนาสนะครับมันเป็นหลัก การศาสนาที่เมื่อฟังแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเข้าใจนะครับ ที่ควบคู่ไปกับการศรัทธานั่นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพ ช่วงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวเนื้อหาสาระทางวิชาการนะเรา พักกันสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต และแอปพลิเคชัน สวทตรัง สวทตรัง ฟังทั่วโลก
ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี การทำความดีคือการทำในสิ่งที่มีคุณค่า ทั้งต่อตัวเองและต่อส่วนรวม ไม่เอาเปรียบ ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น มีเมตตากรุณาต่อกัน รักกัน สามัคคีกัน ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใด แต่หากเราทำความดีตามหลักของศาสนานั้นๆ อย่างมีศรัทธา เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ความงดงามในวิถีชีวิตที่หลอมรวมกันระหว่างคนและธรรมชาติ เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนจากหลากหลายจังหวัดเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ดินแดนพหุวัฒนธรรมที่อาศัยอยู่หลากหลายเชื้อชาติศาสนา ทั้งไทยพุทธมุสลิมและชาวไทยเชื้อสายจีน วัฒนธรรมที่หลากหลาย ประเพณีที่มากมาย สร้างจุดเด่นให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลากหลายวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่ไม่แตกแยก
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการคนครองธรรมก็ยังอยู่กับผมสุอินทร์สุบเด่นในช่วงเวลาค่ำๆอย่างนี้นะในช่วงเวลาที่หลายคนก็กำลังเข้าที่พักนะกลับบ้านแต่ว่าหลายคนก็ยังอยู่กับการทำงานซึ่งก็ถือว่ายังเป็นเวลาที่ไม่ดึกมากนักนะครับอย่างไรก็ตามนะสำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทางนะกลับที่พักเสร็จสิ้นจากภารกิจต่างๆก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนะหน้าฝนกันนะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะครับในช่วงวันหยุดนะหลายท่านก็ นะออกจากทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ถือโอกาสเอาวันนี้แหละครับเป็นวันเดินทางกลับบ้านอาจจะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมญาติอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะก็ขอให้เดินทางโดย นะปลอดภัยกันนั่นเองนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับเรื่องราวเนื้อหาสาระทางวิชาการที่ผมจะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อแน่ว่าเป็นสิ่งที่สังคมของเราเนี่ยมีความปรารถนาและก็มีความต้องการมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าจะว่าไปเนี่ยถ้าสังคมใดที่ขาดซึ่งสิ่งนี้เนี่ยสังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่มีแต่ความเดือดร้อนมีความหวาดระแวงนะครับมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ใช่ครับผมกำลังพูดถึงในเรื่องของความซื่อสัตย์ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการมีอามานะห์นะครับเป็นเรื่องของนะของความ ไว้วางใจนะครับซึ่ง ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สำหรับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะต่างๆนะครับเขาเรียกซิฟัตนะ สำหรับพระผู้เป็นเจ้าแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาดูนะครับ บรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย คุณลักษณะที่ ท่านมีเนี่ยมีอยู่สี่ประการด้วยกันนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของความซื่อสัตย์นี่แหละนะครับความน่าไว้วางความไว้วางใจนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ ถ้าคุณคุณลักษณะที่อยู่ที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นเป็นคุณลักษณะที่เราจะต้องเข้าใจและก็เป็นคุณลักษณะที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าอ๋อนั่นเป็นคุณลักษณะของท่านศาสดานะครับท่านศาสดาเป็นคนที่มีสัจจะนะครับเป็นผู้ที่มี นะความ นะไว้วางใจ นะครับเป็นผู้ที่นำบทบัญญัติ จากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับส่งต่อนะแล้วก็เป็นผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลมเราก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรนี่ฮะก็ให้เป็นคุณสมบัติของท่านศาสดาไปนะฮะจริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับคุณลักษณะอันนี้นะเป็นคุณลักษณะที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องมีนะครับ แน่นอนทีเดียวการที่เราจะฟูมฟักและก็การซึมซับจิตใจเนี่ยให้มีความเข้าใจแล้วก็มีความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับอย่างยั่งยืนนั้นนะ ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่เราทุกคนเนี่ยนะครับ จะต้องรักษาเอาไว้นะเพื่อดุลยภาพแห่งจิตวิญญาณนะในการที่จะเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นผู้ที่มีความประเสริฐ เลิศล้ำด้วยคุณธรรมจริยธรรมนะตามในแห่ง ครรลองของธรรมนะของผู้ที่นับถือศาสนาเป็นประการสำคัญนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อเราได้กล่าวคำว่าความซื่อสัตย์นะและก็ ความรับผิดชอบเนี่ยนะครับก็ถือเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งนะที่มีความสวยงามและก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะนี่ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับ ได้ให้บรรดาศาสดาเนี่ย นะและก็ปวงบ่าวที่ศรัทธามั่นนะต่อพระองค์เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟัง ได้มีคุณลักษณะแห่งความซื่อสัตย์นะ ซึ่งในเรื่องนี้นะในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็ได้ บัญญัติเอาไว้ในซีเราะห์ซูเราะห์อัลกิซอสนะด้วยเช่นเดียวกันว่าซึ่งมีความหมายดังนี้นะครับว่าแท้จริงคนดีที่ท่านควรจะจ้างเขาไว้ก็คือผู้ที่แข็งแรง นะ ผู้ที่ซื่อสัตย์ นะครับอันนี้ก็อยู่ในซูเราะห์อัลกอซอสนะครับ และพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็ยังได้ตรัสแก่ท่านนบียูซุฟนะอะลัยฮิสสลามว่าว่า ท่านเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถืออันนี้ก็คือย้อนกลับไปในสมัยของท่านนะท่านศาสดายูซุฟนะครับซึ่งพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็ได้ ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเอาไว้ในเหตุการณ์ตอนนั้นว่า และก็นะกษัตริย์ตรัสว่า จงนำเขามาหาฉันนะฉันจะแต่งตั้งเขาให้เป็นผู้ที่ใกล้ชิดของฉันเมื่อยูซุฟได้สนทนากับกษัตริย์แล้วเนี่ย พระองค์กล่าวว่าแท้จริงเจ้าอยู่ต่อหน้าเราวันนี้เป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงเป็นที่ไว้วางใจได้นะครับคือ ที่จะที่จะเน้นย้ำเนี่ยก็คือในเรื่องของความน่าไว้วางใจนี่แหละพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับในเรื่องของความไว้วางใจนะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยพี่น้องอาจจะ เราท่านผู้ฟังเนี่ยก็คงจะได้รับทราบกันเป็นอย่างดีว่า บรรดาศาสดาทั้งหลายเนี่ยนะครับต่างก็เรียกร้องเชิญชวนกลุ่มชนไปสู่ การนะเชื่อมั่นศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้านะเนื่องจาก พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้มอบความไว้วางใจความไว้วางใจนะครับให้นำสารของ พระองค์มาเผยแพร่ นะครับแน่นอนทีเดียวการนำสารของพระองค์มาเผยแพร่เนี่ยนะครับก็ เน้นอยู่ที่ความซื่อสัตย์นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือก็คือเป้าหมายหลักที่นะที่จะพูดถึง นะในเรื่องของความซื่อสัตย์ ก็ยังยังยังปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะซึ่งก็มีความหมายว่า มีบทอย่างนี้นะครับอินนีละกุมรอซูลุนอามีนฟะตุลลอฮะวะอะตีอูนนะอินนีละกุมรอซูลุนอามีนฟะตะกุลลอฮะวะอะตีอูนนะซึ่งก็มีความหมายว่าแท้จริงฉันคือรอซูลผู้ซื่อสัตย์นะรอซูลหรือว่าศาสดาเนี่ยนะฮะสำหรับพวกท่านดังนั้นพวกท่านจงยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าและจงเชื่อฟังฉันนะครับ แน่นอนทีเดียวการทำหน้าที่ของศาสดา นะทุกศาสดาเนี่ยมาจนกระทั่งถึงศาสดาองค์สุดท้ายก็คือท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสิ่งที่จะต้องมีนั้นก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์ซึ่งใน ในซูเราะห์นะฮะนี้เนี่ยก็ได้บัญญัติเอาไว้ นะถึงความซื่อสัตย์ เพราะแน่นอนทีเดียวว่า สิ่งที่ท่านศาสดาได้นำมาบอกกล่าวมาเผยแพร่นั้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นสิ่งถ้าหากว่าบรรดาศาสดาเป็นผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์ความ นะน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะเราต้องไม่ลืมว่า ในการศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้านั้นนะครับมันเป็นการศรัทธาด้วยการศึกษาด้วยความรู้สึกนะครับด้วยจิตวิญญาณ นะฮะเป็นบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นสิ่งนะ เร้นลับสิ่งลี้ลับอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าจริงๆนั่นแหละแต่จริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการเข้าใจนะในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็คือ ด้วย การมีความซื่อสัตย์ถ้าเผื่อว่าบรรดาท่านศาสดา ทุกศาสดาเนี่ยมีคุณสมบัติของความซื่อสัตย์เนี่ยสิ่งที่บรรดาศาสดาเหล่านั้นนำมาเนี่ยก็เป็นที่น่าเชื่อถือก็เป็นที่ยอมรับนั่นเอง อย่างท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเองเนี่ยนะครับ คือในขณะที่ท่านยังมีชีวิตเป็นนะเยาวชนนะมาจนกระทั่งเป็นหนุ่มเนี่ยวัยหนุ่มเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเลยนะครับผมเน้นย้ำกับท่านผู้ฟังว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาแต่ว่า ท่านศาสดาเนี่ยได้รับการยอมรับจาก ทุกกลุ่มนะฮะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีอามีนคำว่าอามีนเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ ไว้วางใจได้นะครับเป็นผู้ที่มีพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นั่นเอง นะครับนี่ก็คือคุณสมบัติของท่านศาสดา ซึ่ง การที่ท่านได้รับการยอมรับและให้ ฉายาว่าอันอามีนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดนะครับเป็นกลุ่มที่ ศรัทธาต่อศาสนาไม่ใช่นะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับแต่ว่า เป็นทุกกลุ่มนะฮะได้รับการยอมรับจากทุกกลุ่มว่าท่านศาสดานั้นเป็นผู้ที่อามีนหรือว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะนั่นเองดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือการมีอำนาจหรือว่าความซื่อสัตย์เนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ จัดลำดับคุณสมบัติข้อนี้ว่าเป็นปัจจัยในการปกปักรักษานะครับ วิถีหรือว่าปกปักรักษาศาสนานะรักษาชื่อเสียงรักษาทรัพย์สินนะรักษาจิตวิญญาณนะรักษาวิชาความรู้ นะรักษาการปกครองนะรักษาการทำพินัยกรรม นะรักษาการเป็นพยาน นะรักษาการตัดสินพิพากษานะรักษาการจดบันทึกและเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับเหล่านี้เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับมันจะต้อง อยู่กับความซื่อสัตย์ทั้งนั้น นะ ซึ่งใน ในในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็ได้บอกเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะซึ่งก็มีความหมายว่าแท้จริงเราได้นำเสนออามานะห์หรือว่าความซื่อสัตย์เนี่ยแก่ชั้นฟ้าแผ่นดิน และภูเขาทั้งหลายแต่พวกมันปฏิเสธที่จะแบกรับและกลัวต่อมันก็คือเป็นภาระอันหนักอึ้งนั่นเอง นะฮะในขณะเดียวกันมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่อาธรรมและ นะงมงายอย่างยิ่งเนี่ยกลับได้แบกรับมันไว้แท้จริงมนุษย์เนี่ยนะครับก็คือผู้ที่ อาธรรมงมงาย ยิ่งนะครับคือ ในโองการนี้นะพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้บอกถึงความสำคัญของการมอบหมายอามานะห์ นะฮะแล้วก็พร้อมๆกันไปนั้นเนี่ยก็ได้พูดถึง คุณลักษณะของมนุษย์ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่า คือ อย่างที่พวกเราทราบนะครับว่ามนุษย์เนี่ยนะครับบางทีเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันเป็น มันไม่ได้เป็นเรื่องที่มีกันทุกคนนั่นเองแต่ว่า หลักการที่ทุกคนจะต้องให้มีความซื่อสัตย์ซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับการทักวาความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมโยงกัน สรุปง่ายๆก็คือว่าการฝึกฝนการฟูมฟักที่จะให้เรามี ความซื่อสัตย์หรือว่ามีอามานะห์เนี่ยนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับมันจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง นะครับในสภาพของมนุษย์ที่ จะบอกว่าเป็นผู้ที่คือลักษณะของมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่บกพร่องหลงลืมเนี่ย ชื่อคำว่ามนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ความหมายตามภาษาอาหรับเนี่ยก็จะมีลักษณะอย่างนั้นดังนั้น นะหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับมันจะเป็นเรื่องที่ที่มีความท้าทายนะฮะมันเป็นเรื่องที่มีความท้าทายที่ เราจะ ก้าวผ่าน นะฮะในเรื่องของคนที่กลับกรอกในเรื่องของคนที่ ไม่น่าเป็นผู้ที่มีความไว้วางใจไปสู่ ความมีซื่อสัตย์ได้เนี่ยนะครับ ดังนั้นนะถ้าเผื่อว่าเราไปสู่จุดตรงนั้นได้เนี่ยนี่ก็คือสิ่งดีงาม นะจะเป็นความดีที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับได้ บอกเอาไว้นะครับ ทีนี้ในอีกในแง่หนึ่งนะครับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็ได้ย้ำเตือนให้เราเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาชนเนี่ยมีความ ตระหนักรู้ว่าไอ้ความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบเนี่ยนะครับเป็นคุณลักษณะของผู้ศรัทธาแล้วก็ยัง ผู้ที่ได้รับความสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ บอกเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอยู่ในซูเราะห์ มุมินูนนะครับ ซึ่งมีความความหมายว่าแน่นอนบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนในเวลาละหมาดของพวกเขาและบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้ที่ผิดหลังจากเรื่องไร้สาระต่างๆและบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้นะครับบำเพ็ญทานนะ และบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้รักษาตนออกจากการ นะโสมมในเรื่องของการล่วงผิดประเวณีนะครับเว้นแต่ต่อบรรดาภรรยาของพวกเขา นะหรือหญิงที่เป็นทาส นะ ที่ มือขวาของพวกเขาครอบครองในกรณีเช่นนี้เนี่ยที่พวกเขาจะไม่ถูกตำหนิดังนั้นผู้ใดแสวงหานอกจากนั้น ชนเหล่านี้ย่อมเป็นผู้ที่ละเมิดและบรรดาผู้ที่ พวกเขาเป็นผู้ที่เอาใจใส่และรักษาสิ่ง ที่ได้รับมอบหมายและสัญญาของพวกเขาและบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้ที่รักษาการละหมาดของพวกเขาชนเหล่านี้เป็นพวกที่มี พวกเขาเป็นทายาทซึ่งพวกเขาจะได้รับมรดก สร้างสรรค์ จากสวรรค์ชั้นฟิรดาอุส พวกเขาจะได้พำนักอยู่ในนั้นตลอดเวลานะครับ สรุปนะครับใจความ นะพันธะการรักษาอะไรต่างๆตรงนี้ที่พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวไว้ใน นะในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งอยู่ในซูเราะห์อัน มุ มินูนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลายสาระได้รวมๆกันเอาไว้แต่ว่าที่จะพูดถึงนะทุกเรื่องเนี่ยล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกับความซื่อสัตย์ทางนั้น จะเห็นว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับความซื่อสัตย์นี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับเราจะอยู่ในองค์กร เราจะอยู่ในระหว่างเพื่อนฝูงที่ทำงานนะครับการรับผิดชอบหน้าที่ในระดับนะที่เราดูอาจจะไม่ใหญ่โตมากนักนะครับกับ จนกระทั่งไปรับผิดชอบในระดับ นะฮะหัวหน้างาน นะครับหรือในระดับชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรื่องเรื่องซื่อสัตย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้นะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยท่านอิบนูญะรีดเนี่ยนะครับซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการนะของศาสนาท่านหนึ่งเนี่ยท่านได้อธิบายสรุปว่า ความหมายของคำว่าอามานะห์เนี่ยนะครับคือการมีความซื่อสัตย์ในทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับ วิถีการดำเนินชีวิตนะในเรื่องของอดีตและก็เรื่องราวต่างๆในระหว่างมนุษย์ด้วยกันนะเพราะ พระเจ้าเนี่ยไม่ได้เจาะจงเรื่องหนึ่งเรื่องใดเป็น แต่เฉพาะ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวโทษนะจริงๆแล้วเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยมันจะต้องไปควบคู่มันจะต้องไปควบคุมมันจะต้องตามไปทุกที่ทุกเวลานะฮะในการปฏิบัติภารกิจของเราเนี่ย นะบางทีเนี่ยท่านพี่น้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าสมมติว่าเราขาดซึ่งความซื่อสัตย์เนี่ยบางทีนี่เราอาจจะ เป็นคนที่ ทรยศหรือไม่ตรงต่อตนเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแค่เราขาดความซื่อสัตย์เนี่ยนะครับบางทีคำว่าทรยศในที่นี้เนี่ยก็หมายความว่ามันไม่ได้เป็นสร้างความเดือดร้อนให้กับใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่ากลับ ที่จะเป็นสร้างสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวของเราเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า นะเราไม่ได้เราไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวของเราเองนะฮะ ซึ่งในเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยก็มีนักวิชาการหลายท่าน นะฮะที่ได้กล่าวเอาไว้ นะครับอย่างเช่นนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยก็ยังกล่าวว่า บรรดานักอธิบายนะคัมภีร์ของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ความหมาย ว่าความซื่อสัตย์ในที่นี้เนี่ยหมายถึงเรื่องราวของ อดีตนะในวิถีการดำเนินชีวิตเนี่ยและบางท่านได้ให้ความหมายว่า ทุกอย่างที่พระผู้เป็นเจ้ากำหนดให้ปวงบ่าว นะถือปฏิบัติที่เป็นอามานะห์ นะฮะหรือว่า เป็นที่น่าไว้วางใจเท่านั้นส่วนการ ปฏิบัติศาสนกิจเช่นการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอด การ ชดใช้หนี้สินและที่สำคัญยิ่งก็คือการได้รับความไว้วางใจเนี่ยและที่สุดของความไว้วางใจนั้นก็คือการรักษาความลับ นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ก็จะเห็นว่า นะการศรัทธาเนี่ยการศรัทธาของเราเนี่ยที่เราได้ถือว่าเราเป็นผู้ที่มีศรัทธาเนี่ย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง จะต้อง นะฮะมีเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้มีเราไม่มีความซื่อสัตย์แล้วเนี่ยนะครับอย่างอื่นเนี่ย นะก็ยาก หายากจริงๆฮะท่านผู้ฟังที่เคารพครับที่จะสามารถรักษาความสงบสุขความเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาไว้ได้นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีรายงานจากท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะซึ่งท่านก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า สิ่งแรกที่จะขาดหายไปจากศาสนาของพวกท่านก็คือความซื่อสัตย์และสิ่งสุดท้ายก็คือ การละหมาด นะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนะความซื่อสัตย์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนี่ท่านศาสดาบอกเอาไว้นะครับว่า มันจะเป็นสิ่งแรกที่ขาดไปจากศาสนาหรือว่าการดำเนินชีวิตนะพี่น้องท่านผู้ฟังลองนึกดูนะลองสำรวจดูว่า ปัญหาในปัจจุบันเนี่ยนะครับปัญหาใกล้ใกล้ตัวของเราเนี่ย ปัญหาระหว่างเพื่อนฝูงปัญหาในเรื่องของ interest ประธานโทษนะปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยนะครับมันก็จะมีความ ซื่อสัตย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ นะครับตราบใดก็แล้วแต่ที่ขาดซึ่งความซื่อสัตย์เนี่ย ปัญหาความเดือดร้อนความไม่ลงตัวโอ้เยอะแยะมากมายนะดังนั้น พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่ก็คือเรื่องสำคัญนะที่เรา เราในฐานะที่เราเกิดเป็นคนเนี่ยเราจะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ถ้า ถ้าสมมติว่าเราขาดซึ่งความซื่อสัตย์แล้วเนี่ยนะครับ นะแน่นอนทีเดียวนะแน่นอนทีเดียวว่าเราก็จะเป็นคนที่ สมบูรณ์ไม่ได้ นะครับคำว่าสมบูรณ์ไม่ได้ในที่นี้เนี่ยก็หมายความว่า ประธานโทษนะ เป็นคนที่มีศรัทธานะครับเป็นคนที่มีความเรียกว่า ยอมรับนะถูกยอมรับไม่ได้นะครับ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนะสำหรับรายการคนครองธรรมในวันนี้เนี่ยผมก็ได้นำเรื่องราวของความซื่อสัตย์นะนำมาฝากนำมาพูดคุยนำมาย้ำเตือนนะนำมาทบทวน นะครับว่าสังคมของเราเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่ว่าร่วมกันอยู่ในสังคมเลยนะครับ อยู่สองคนเนี่ย ถ้าขาดซึ่งความซื่อสัตย์เนี่ยนะครับสองคนเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นั่นเองนะนี่ก็คือความสำคัญของความซื่อสัตย์นะที่นำมาเน้นย้ำกับท่านผู้ฟังนะครับ ครับสำหรับรายการคนครองธรรมในวันนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่จะจากลากันไปแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเรา จะกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะสำหรับในค่ำคืนนี้ขอให้ผู้ฟังผู้ฟังทุกท่านนะจงประสบแต่ความโชคดีตลอดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Manis wajahmu kulihat di sana, apalah.